ชาเก่งหน้ากันเถอะนักเรียน การเก่งหน้าเป็นแบบนี้นะ เดี๋ยวครูจะทำหน้าตลกตลกๆแล้ว นักเรียนต้องกั้นเอาไว้เนาะ เก่งมาก หลังเลิกเรียน
ครูที่ฝึกเก่งหน้าอยู่ไหน
อยู่ชั้นบนใช่ไหมใครอ่ะ
เกิดใช่ไหมที่ทำให้ฉันไม่ได้ครองโลกทำให้คนอื่นไม่ขำ ฉันจะทำให้แกหัวเราะให้ได้เหรอ
ข้าเก่งหน้า
พ่อของ
ไม่ไหวแล้ว
ไปไป
ครูเริ่มหัวเราะแล้วเหรอเนี่ย โอ้ my god มีคนตาย เราจะแก้แค้นให้ได้ ไม่นะเพื่อนเราตายแล้ว
Uh-oh.
เราต้องคิดแผนแก้แค้นให้ได้
เรากลับดาวตัวเองดีกว่า
หนึ่งวันผ่านไป
นั่นมันคนสุดท้ายแล้วนี่นา
เรายังไม่รู้หรอกว่าเรายังไม่ตาย I'm here
สงสัยเราได้ครองดาวนี้แล้วแน่เลย <laughs> อ้าว
เราไม่ต้องต่อสู้แล้วเย้นี่ปลอดภัยแล้วด้านนี้ก็เป็นของเราด้วย
จบ